โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานแล้ว ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องทิพยจักขุญาณปฏิบัติ อันดับแรกก็ขอเตือนให้บรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามรักษาอารมณ์ให้ทรงตัวคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาหายใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเพื่อเป็นการทรงสมาธิจิต เพื่อให้จิตสงบสงัดจากนิวรณ์5ประการ และสิ่งที่เราจะหนีไม่ได้ก็ต้องคิดไว้เป็นปกตินั่นก็คือ ชีวิตมีเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง คนทุกคนเกิดมาแล้วต้องมีความตายเป็นอันที่สุดไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายได้ และความเกิดขึ้นมาของชีวิตก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราวิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะวิทุกขังความตายเป็นทุกข์ เป็นอนุว่านับตั้งแต่เกิดถึงวันตายเราก็มีสภาวะเป็นทุกข์ ถ้าเราเกิดอีกมันก็ทุกข์เราจะดับทุกข์ได้เพราะอาศัยการดับตัณหาเป็นสำคัญ ความอยากเกิด ความอยากทะเยอทะยานอยากจะเป็นโน่นอยากจะเป็นนี่ไม่หาความดีใส่ตัว นี่เป็นปัจจัยให้เราเกิด ถ้าเราเกิดอีกเพียงใดจะเกิดเป็นคนก็ดีเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์ ถ้าเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็ชื่อว่าไปพักทุกข์ชั่วคราว ไม่พ้นทุกข์หมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาใหม่ สิ่งที่เราจะพ้นทุกข์ได้ก็คือนิพพาน อารมณ์ที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้ในคนหนึ่งคือหนึ่งศีลมีความสำคัญมาก เราจะเป็นผู้ทรงศีลให้บริสุทธิ์ รายการที่สองเราจะทรงสมาธิให้ทรงตัวมีจิตน้อมไปในกุศลตลอดเวลา ประการที่สามไม่มัวเมาในชีวิตคือขันธ์ห้ารู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา จนกระทั่งจิตไม่มีความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก มีความต้องการพระนิพพานเป็นที่สุดจิตทรงศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมั่น อารมณ์ใจผ่องใสไปด้วยอำนาจวิปัสสนาญาณอย่างนี้เราจึงจะพ้นทุกข์ค่อยๆคิดค่อยๆทำไป ถึงแม้ว่าเราจะศึกษาด้านทิพยคุยานก็ตาม ถ้าเราใช้ตโลกีวิสัยไม่ใช้วิปัสสนาญาณช่วยทิพยคุยานก็จะไม่มีความแจ่มใส และจะเชื่อถือไม่ได้นักทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์กิเลสมีมาก อุปาทานมันก็มีมากสภาวะความหลอกความหลอนมันก็มีมากต้องมีจิตบริสุทธิ์ จึงจะรู้อะไรได้อย่างจริงๆจังๆเป็นอันว่าต่อจากนี้ไป ก็ขอพูดเรื่องทิพยคุยานการฝึกทิพยคุยานต่อจากวันที่แล้ว เมื่อตอนที่แล้วเราได้พูดกันมาว่าการใช้อนุสติสามประการ เป็นปัจจัยให้เกิดทิพยคุยาน อนุสติสามนั่นก็คือพุทธังเมคนิมิจิตตังมาอุอันนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ธัมมังเมคนิมิจิตังอุอมะอันนี้เป็นธรรมานุปัสสนา ธรรมานุสติกรรมฐาน สังฆังเมคนิมิจิตังอะมะอุอันนี้เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน ถ้าเราภาวนาอยู่เป็นปกติ จนมีกระทั่งจิตสามารถจะยึดอารมณ์นี้ได้ตลอดเวลา ทั้งวันและคืนจะทำกิจการงานต่างๆจิตใจก็คล่องอยู่ภาวนาอยู่เป็นปกติ โดยไม่ต้องบังคับจิตให้ทำจิตจะทรงตัวเองอยู่ตลอดเวลาคือติดใจอยู่เสมอ อันนี้อารมณ์ทิพยคุยานจะปรากฏ แต่ว่าการเจริญทิพยคุยานแบบนี้ก็จะนึกว่าเป็นของต่ำผลที่จะพึงได้จากกำลังฌานด้วยอำนาจพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเป็นปัจจัยเกิดในพรหมโลก อาศัยอนุสติสามรายการเป็นที่พึ่งใหญ่เป็นสรณะใหญ่ก็เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาสามารถจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้โดยไม่ยากนัก นี่กล่าวโดยผล ถ้าอารมณ์จิตภาวนาอยู่อย่างนี้ความรู้สึกของจิตจะเป็นเหตุบอกทิพยจักขุญาณนั้นอย่าลืม ว่าไม่ใช่ดวงตาเป็นทิพย์ มีอารมณ์เป็นทิพย์มีความรู้สึกมีความรู้เหมือนกับตาทิพย์ สามารถจะบอกได้คนใกล้คนไกลคนตายไปแล้ว อยู่ที่ไหนมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมีความสุขมีความทุกข์อันนี้เกิดจากความรู้สึกของจิต แต่ก็ต้องเชื่อความรู้สึกของจิตอารมณ์แรก ไม่ใช่เพราะเราต้องการคิดว่าจะรู้อารมณ์จิตบอกทันที ว่าสภาวะนี้เป็นยังไงต้องเชื่ออารมณ์แรกเป็นสำคัญอันนี้แม่นยำแต่ว่าจงระวังว่าให้จิตมีความอยู่เป็นเอกคตารมณ์มีอารมณ์เป็นหนึ่ง ไม่คำนึงถึงเหตุที่รู้มาก่อน โดยที่เรากำหนดเรารู้อยู่แล้วว่าคนนั้นขาวคนนั้นดำคนนี้เขียวคนนั้นเหลือง เราต้องรู้แบบนี้เราต้องหาจุดเลี่ยงจากอันนั้นว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเป็นจุดสำคัญ นี่เมื่อคืนนี้เรามาจบอยู่แถวนี้ ถือว่าเป็นทิพยคุยานที่พอใช้ได้ ยังไม่อยู่ในเกณฑ์ดีนัก ตอนนี้เอาทิพยคุยานที่มีเกณฑ์ดีขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง ในเมื่อเราสามารถทรงอารมณ์แบบนี้ได้แบบสบายจิตใจปลอดโปร่งสามารถจะรู้ได้ เรียกว่ารู้ได้ดีกว่าที่เราไม่เคยรู้มามาก แต่ก็ต้องถือว่าเลวที่สุดสำหรับบุคคลที่ได้ทิพยคุยาน เราสามารถจะบอกได้ว่าคนที่มาหาเราเป็นคนขาวคนดำคนเขียวตายแล้วไปเกิดที่ไหน มีความสุขมีความทุกข์ยังไงเราสามารถบอกได้ แต่บอกได้ตามความรู้สึกของจิต ก็พูดกันง่ายๆก็คล้ายๆว่าฉันเดาแต่ไม่ความจริงไม่ใช่เดา ถ้ามันบอกได้แต่มันไม่เห็น <coughs> วันนี้เราจะทำให้เห็นเป็นยังไงการเห็นนี่ไม่จะเห็นได้จากลูกตา เห็นจากจิตมีความรู้สึกเห็นชัดเห็นดีเห็นสภาวะจริงๆนั่นก็คือก้าวเข้าไปอีกก้าวหนึ่ง บังคับจิต ตอนนี้เรามีสมาธิพอแล้ว บังคับจิตให้เห็นภาพของพระพุทธรูป หรือพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เราเคารพ ให้ปรากฏอยู่ในทรวงอก นั่งก็ดีนอนก็ดีเดินก็ดีเดินก็ดี นึกเห็นอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะถามว่าจะทำงั้นได้หรือก็ต้องตอบว่าทำได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ตอบจะไม่พูดให้ฟังมันต้องทำได้ และก็ทำได้จริงๆทำได้ดีด้วย ถ้าจิตของเราไม่มีความอ่อนแอ ผลที่เราทำอะไรไม่สำเร็จเพราะเราขาดอิทธิบาทสี่นั่นอย่าลืม ฉันทะมีความพอใจ วิริยะมีความเพียร จิตตะตั้งใจวิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวญให้ถูกต้องตามแบบฉบับ ถ้าคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ครบถ้วน ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ ต้องทำได้ นี่เราก็จับภาพพระพุทธรูป หรือภาพพระสงฆ์ ที่เราพอใจนึกให้เห็นอยู่ในทรวงอก นี่เราเรียนทิพยคุยานนะต้องบังคับ จิตจะทำจิตโลเลทรงเดชไม่ได้ที่แรกมันก็จะรู้สึกหนักๆอยู่สักหน่อย นึกนึกให้หายให้หายนึกนึกนี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าว่าบังเอิญเราทำระยะแรกจนกระทั่งทิพยคุยานปรากฏ การกำหนดจิตพระเห็นได้ทรวงอกเป็นของไม่ยาก เพียงแค่ปรับปรุงจิตเพียง3 วันแล้วก็สามารถจะกำหนดภาพ พระไว้ในทรวงอกได้แบบสบาย แล้วก็อย่าลืมอารมณ์จิตก็จะต้องทรงตามเดิมจะนั่งอยู่จะนอนอยู่เดินอยู่ทำอะไรอยู่จิตนึกเห็นอยู่ตลอดเวลา นี่ฝึกจริงๆเขาทำกันอย่างนี้ ไม่ใช่ทำงานอย่างเป็ด เอากันจริงกันจัง ทีนี้สัมผัสภาพพระที่เราเพิ่งเห็นภายในทรวงอกเป็นภาพวัด ไม่ใช่ภาพลอยมานะนึกให้ปรากฏ แต่ภาพเรานึกเห็นภาพจนภาพปรากฏกับจิต เหมือนกับเรามองเห็นพระรางๆในระยะแรก นานๆมีความชำนาญเข้าภาพพระเราจะเห็นแจ่มใสเข้าทุกทีในแสดงถึงสมาธิจิตมันสูงขึ้น จิตสะอาดขึ้นมากเพียงใดภาพพระเราจะเห็นได้มากเพียงนั้นแจ่มใสเพียงนั้น มีเวลาที่เราจะพยากรณ์อะไรอยากจะรู้อะไรก็จิตจับภาพพระนั้นเสียก่อน จิตจับภาพพระนั้นแล้วก็ถ้าเรานึกเห็นภาพพระนั้นชัดเจนแจ่มใสขนาดไหน เรื่องราวต่างๆและสิ่งต่างๆที่เราจะรู้จะเห็นแจ่มใสตามนั้น เพราะมีเครื่องมีรูปพระเป็นเครื่องวัด ตอนนี้รูปพระที่เรากำหนดอยู่ในจิตที่แรกก็เราดูพระพุทธรูปเป็นสีเหลือง อาจจะดูพระนั่ง เพ่งไปนึกไปนึกไปไม่ต้องไปนั่งนึกก็เดินไปเดินมาทำงานทำการให้มันนึกเห็นได้ตลอดเวลามันนี้คล่อง ไม่ต้องไปนั่งหลับตาให้มันจำเจหรอกลืมหูลืมตาก็นึกเห็นภาพอยู่ตลอดเวลา เวลาจะใช้อารมณ์สมาธิปิยคุยานจะได้ใช้ได้ทุกแบบทั้งหลับตาและลืมตา ให้จิตมันทรงสมาธิจริงๆนี่ภาพนั้นบางทีเราเห็นเป็นภาพพระนั่งกำหนดไว้ดีไม่ดีท่านปรากฏเป็นภาพพระยืนอาจจะยืนก็ยืนแล้วก็ต้องการดูพระ เห็นเป็นภาพพระนอนก็ใช้ได้จับให้ได้ก็แล้วกัน นางท่าเข้าอาจจะเปลี่ยนสีจากเหลืองเป็นเขียวเป็นขาวอะไรก็ช่าง ให้จิตทรงภาพพระให้ได้ก็แล้วกัน ดีไม่ดีเพ่งพระพนึกถึงภาพพระพุทธรูปแต่บางครั้งกลายเป็นภาพพระสงฆ์แต่ในจุดที่เดียวกันก็ใช้ได้อีก ไม่ใช่ภาพลอยอารมณ์ที่นึกมันเห็นสภาพเป็นอย่างนั้น ถ้าทรงได้อารมณ์อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นทิพยคุยานที่มีกำลังสูงขึ้น นี่ในเมื่อเราจะอยากจะรู้อะไรเราก็ดูภาพพระก่อนเมื่อจิตสบายแล้วก็นึกถึงภาพนั้น สิ่งนั้นก็จะมาปรากฏใช้ชัดหรือไม่ชัดก็เท่ากับภาพพระที่เราเห็นเป็นเครื่องวัด อันนี้จะจิตถ้าถึงจุดนี้แล้วก็จิตจะเป็นเหตุ ให้ได้จุตูปปาตญาณ จุตูปปาตญาณเป็นยังไง คือทิพยคุยานเห็นผีเห็นเทวดาได้ แต่ว่าจุตูปปาตญาณนี่ไม่ใช่เห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์อย่างเดียวแล้ว สามารถรู้สภาวะของคนที่ตายไปแล้ว ถ้าก็ถามว่าในกอเนี่ยตายไปแล้วมีความสุขหรือความทุกข์ ถ้าจิตเราคล่องจริงๆภาพมันจะปรากฏกับจิตจริงๆว่าในกอเนี่ยเป็นคนขาวเป็นคนดำเป็นคนเหลืองเป็นคนสูงเป็นคนต่ำเป็นคนเล็กเป็นคนใหญ่ภาพจะปรากฏกับจิตทันที และอารมณ์นั้นก็จะบอกได้เลยว่าในกรนี้มีความสุขและความทุกข์เพราะอะไรเป็นสำคัญ หรือว่าเขาอยากจะรู้ว่าคนที่เกิดมานี่สัตว์ที่เกิดมานี่เดิมที่มาจากไหน สภาพคนภาพของบุคคลนั้นก็จะปรากฏชัดว่าเดิมทีเขาอยู่ที่ไหนเป็นอะไรมาก่อนแล้วก็มาเกิดเป็นคนเกิดเป็นสัตว์ ที่มารวยหรือมาจนมาสุขหรือมาทุกข์ที่มีอะไรเป็นสำคัญมีอะไรเป็นกรรมจิตมันจะบอกทันทีภาพนั้นจะปรากฏ นี่เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่เป็นทิพยคุยานในเข้าถึงจุตูปปาติญาณ ตอนนี้สำหรับการกำหนดจิตแบบนี้ย่อมมีผลส่งผลไปได้ถึงปุพเพนิวาสานุสติญาณ ถือว่าโตแล้วเรียนลัด แบบนี้ไม่ต้องฝึกปุพเพนิวาสานุสติญาณตามแบบ ถ้าจิตทรงได้อย่างนี้เราก็ฝึกการทวนจิต ทวนอารมณ์การเกิดว่าเดิมทีนี้เราเกิดมาเป็นอะไร ก่อนที่จะเกิดมาอย่างนี้ก่อนที่เกิดเป็นคนชาติที่หนึ่งเราเป็นอะไร ให้ใหม่ๆมันก็จะฝืดๆอยู่สักหน่อย ถ้านานๆต้องฝึกให้คล่องต้องเล่นทุกวัน อารมณ์มันก็จะบอกว่าชาติก่อนเป็นอย่างนั้น ไอ้ที่เรามีสุขหรือมีความทุกข์อย่างนี้เดิมทีมีอะไรเป็นปัจจัย อารมณ์มันก็จะบอกแล้วมันจะเห็นภาพ อีตรงนี้มันเห็นด้วยจิตแต่เห็นไม่ใช่นึกรู้เฉยๆแบบก่อน พอนึกขึ้นมาภาพจะปรากฏกับจิตว่าชาติก่อนเราทำอะไรไว้มันจึงมีความสุขหรือความทุกข์แบบนี้ อย่างนี้จัดว่าเป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ อันดับแรกก็พยายามนึกชาติเป็นชาติที่หนึ่งชาติที่สองชาติที่สามชาติที่สี่เล่นมาเรื่อยๆไป จนกระทั่งมีอาการเคยชินมีอารมณ์คล่อง อย่าลืมนะการจับภาพเพื่อการภาวนา ต้องติดอยู่กับใจตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำแล้วนับเอาเวลาเฉพาะเวลานั้นเวลานี้ ไม่ต้องไปเอานั่งดีกันเวลานั่งสมาธิทำแบบนี้นะกี่โกรธไปเองก็ไม่ได้ อารมณ์ภาวนาแบบนั้นต้องติดใจอยู่ตลอดเวลาการเห็นภาพพระต้องติดใจตลอดทุกเวลา เป็นอันว่าต้องทรงกันจริงๆแต่นี้เมื่อจิตอารมณ์ทรงจริงๆได้อย่างนี้แล้วสามารถระลึกชาติได้ แล้วก็สามารถที่จะ เห็นอะไรรู้อะไรได้ตามอัธยาศัยก็เรียกว่าเราได้ทั้งทิพยจักขุญาณ จุตูปปาตญาณและปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ ถ้าเรื่องของเราเป็นเรื่องการระลึกชาติได้เราจะอยากรู้เรื่องของบุคคลอื่น ว่าชาติก่อนเขาเป็นอะไรมาและเมื่อก่อนนี้เป็นอะไรมาเป็นอตีตังสญาณ อยากจะรู้เรื่องราวของเราว่าต่อไปจากชาตินี้เราจะไปไหน คนนี้คนนั้นตายแล้วจะไปไหนถ้าบุญกรรมเพียงเท่านี้อย่างนี้เป็นอนาคตังสญาณ อยากจะรู้ว่าคนนี้เวลานี้มีกำลังจิตเป็นกุศลหรืออกุศล เป็นคนดีหรือคนชั่วเวลานี้คนนั้นอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือความทุกข์ คนที่ตายไปแล้วเวลานี้มีความสุขหรือความทุกข์ความสุขหรือความทุกข์เกิดขึ้นได้ยังไง การรู้อย่างนี้เป็นอนาคตังสญาณ เรียกว่ารู้ก็รู้ไปข้างหน้านะไม่ใช่รู้คนตายแล้ว แล้วอย่างนี้เรียกเป็นปัจจุบันังสญาณคือรู้ว่าปัจจุบันเวลานี้เขาเป็นอะไรมีความสุขหรือความทุกข์ ตอนนี้ถ้ารู้ว่าเขามีความสุขและความทุกข์เพราะอำนาจกรรมอะไรเป็นปัจจัยอย่างนี้เป็นยถากรรมุตาญาณ เป็นอันว่าการเจริญทิพยจักขุญาณตามแบบอนุสติสาม นอกจากจะได้ทิพยจักขุญาณแล้วก็ยังได้จุตูปปาติญาณ แล้วก็นอกจากนั้นถ้าเราต้องการรู้วาระน้ำจิตของบุคคลอื่นว่าจิตของคนนี้เป็นมีอกุศลหรือว่ากุศล มีสุขหรือมีทุกข์ ถ้าจิตของบุคคลนี้มีทุกข์จะมีจิตโมโมหรือว่าจิตดำถ้าโมทุกข์น้อยดำทุกข์มาก ถ้ามีจิตจะมีจิตมีความสุขไหมถ้ามีความสุขจิตจะมีสีแดง จะเห็นว่าจิตมีสีแดงถ้าแดงมากสุขมากถ้าแดงน้อยสุขน้อย ถ้าอยากจะรู้ถ้าจิตของเขาขาวผ่องใสก็เป็นจิตที่อารมณ์เป็นอารมณ์มีความสุขคือทรงฌาน อย่างนี้เขาเรียกว่าเจโตปริยญาณตามที่เราสมาทานกรรมฐานแล้วพูดกันตอนท้าย นี่เป็นอันว่าญาณทั้ง8ประการนี้เราจะได้โดยอำนาจของอนุสติ3ประการ ตามแบบปฏิบัติที่กล่าวมาแล้วนั้น ฉะนั้นขอทุกท่านอานิสงส์นี้ยังไม่หมดพรุ่งนี้จะพูดต่อ ขอทุกท่าน ที่ตั้งใจประสงค์ดี มีความประสงค์ที่จะฝึกทิพยจักขุญาณต้องปฏิบัติอย่างนี้เอากันจริงเอากันจัง ไม่ได้สักแต่เพียงว่าภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้างทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่เรื่องวิปัสสนาญาณต้องใคร่ครวญไว้เสมออย่าลืมจะทำให้จิตผ่องใสเร็ว มิฉะนั้นแล้วการเข้าถึงทิพยจักขุญาณ ไม่ช้าไม่นานอารมณ์จิตจะคลายอุปาทานจะกินใจจะเป็นเหตุให้หลงผิด ต่อจากนี้ไปขบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร พยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา